สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ 13 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อาตาลันต้าเปิดบ้านถล่มเอาชนะสเปเซียไป 5-2 ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ 5 ประตูจากมาริโอปาซาลิชยิง 2 ประตูที่เหลือมาจากดูวานซาปาต้ายิงจุดโทษเข้าไปลุยส์มูเรียลและก็ลาสลานมิลินอฟสกี้ในขณะที่ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากเอมบาลาเอนโซโลครับเหมา 2 เลย ลาซิโอเปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากเลโอนาร์โด โบนุชีครับยิง 2 จุดโทษนะครับ ในขณะที่ฟิออเรนติน่าก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอซีมิลานไปแบบสุดมัน 4-3 ครับ เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากอัลเฟรดดันแคน ริคาโด ซาโปนาร่า แล้วก็ดูซานวลาโฮวิกยิง 2 ประตู ในขณะที่ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากสลาตัน อิบราฮิโมวิกยิง 2 ประตู แล้วก็อีก 1 ลูกมาจากลอเรนโซ เวนนัตตี้นะครับผมของทางฟิออเนี่ยทำเข้าประตูเองไป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 และก็ 2 ตอนนี้เป็นนาโปลีกับเอซีมิลานมีทีมละ 32 อันดับ 3 กับ 4 เป็นอินเตอร์กับอาตาลันต้ามีทีมละ 25 อันดับ 5 ถึงอันดับที่ 7 ครับมีลาซิโอฟิออแล้วก็ยูเวนตุสมีทีมละ 21 อันดับ 8 โรม่ามี 19 อันดับ 9 โบโลญญามี 18 อันดับ 10 แล้วก็ 11 เป็นเวโรนากับเอมโปลีมีทีมละ 16 อันดับ 12 ถึงอันดับที่ 14 ครับเป็นโตริโน ซาสซูโอโล อูเดเซ่มีทีมละ 14 อันดับ 15 เวเนเซียมี 12 อันดับ 16 สเปเซียมี 11 อันดับ 17 แล้วก็ 18 เป็นเจนัวกับซามโดเรียมีทีมละ 9 อันดับ 19 ซาแลนิตาน่ามี 7 และอันดับสุดท้ายเกลี่เก็บไป 6 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นซิโร อิมโมเบเล่แล้วก็ดูซานวลาโฮวิกซัดกันไปคนละ 10 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกาก็จะมีซาสซูโอโลเปิดบ้านเจอเกยารี่โบโลญญาพบเวเนเซีย ซาแลนิตาน่าพบกับซามโดเรีย อินเตอร์เจอนาโปลี แล้วก็เจโนจะพบกับโรม่าก่อนปิดท้ายด้วย 2 คู่ของคืนวันจันทร์ครับก็จะมีเวโรนาพบเอมโปลีแล้วก็โตริโนจะเจอกับอูดิเนเซ่